สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้เป็นคลิปทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ และสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะคะ ก็สามารถรับชมดูคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายความรัก ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะ ว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งเป็นตำแหน่งของตัวคุณเองนะคะ คุณได้ไพ่ Three of Cups ไพ่ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์เพื่อนฝูงสังคมการสังสรรค์ปาร์ตี้งานเฉลิมฉลองนะคะ ในด้านของความรักนะคะ อาจารย์ตำแหน่งของตัวคุณเองนะคะ ไพ่ใบนี้ มีความหมายในทางที่ดีนะคะ ด้วยตัวไพ่หมายเลขสามเนาะ ก็หมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ๆจากสิ่งที่มีอยู่นะคะ เรียกได้ว่าความรักมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีเนาะ แต่ไพ่จะออกไปในแนวทางของเพื่อนมากกว่านะคะ ดังนั้นหากถามว่าเขาคิดยังไงกับเราอาจตอบไปในแนวที่เขาเข้ากับเราได้ดีชื่นชอบเรา แต่เป็นเพื่อนกันไปก่อนน่าจะดีกว่านะคะ ไพ่ใบนี้หากมองในด้านของข้อเสียนะคะ ก็ มองว่านะคะคุณให้ ไพ่ให้ให้ความสำคัญกับเพื่อนสนใจเพื่อนมากกว่าแฟนของคุณหรือว่ารวมไปถึงรักสามเศร้าแต่ยังเลือกไม่ได้ก็ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบคู่จากการที่คุณไปสังสรรค์ปาร์ตี้เฉลิมฉลองนะคะ คุณอาจจะได้พบคนถูกใจก็เป็นได้ค่ะ ต่อมาไพ่ใบที่สองตำแหน่งของคนรักของคุณนะคะ ได้ Three of Swords ก็คือไพ่สามดาบนะคะ อาจารย์มองว่าในเรื่องของความรักนะคะ คนรักของคุณอาจจะมีอาการเศร้าเสียใจหรือจิตตกผิดหวังนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ความรักอาจจะรู้สึกขัดแย้งอยู่ภายในความรักที่เรารักมากจริงๆ แต่ก็มีสิ่งที่ทำให้เราแย่ในด้านของเหตุผล เช่น เขาไม่รักเรา เขาไม่สนใจ หรือว่าเขาพูดทำร้ายจิตใจเราอื่นๆ ก็เป็นได้นะคะ ทำให้คนรักของคุณรู้สึกแย่ คุณอาจจะทำพูดให้คนรักของคุณรู้สึกแย่ก็ได้นะคะ หรืออาจในคู่รักที่อาจจะมีการเศร้าหลังเลิกลากันแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเลิกลากันแล้ว แต่สำหรับทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่นะคะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงรักสามเศร้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่เราเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ดาบมันก็เลยปักคาอยู่ในใจแบบนั้น เหมือนกับ ถ้าไพ่ใบนี้จะถามว่าเขาคิดยังไง แล้วออกใบนี้ก็เหมือนว่าเขาอาจจะชอบคนอื่น หรือว่ามีใจให้กับคุณด้วย มีใจให้กับคนอื่นด้วย จนเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เขาก็อาจจะลำบากใจไม่ใช่น้อยนะคะ อาจารย์สำหรับใครที่มีความรักที่อยู่แล้วก็ให้ข้ามคำทำนายนี้ไปนะคะ เพราะว่าคำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ต่อมาไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ ความรักในช่วงนี้นะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ ก็คือจักรพรรดิผู้เลอโฉมมีความเป็นแม่สูงนั่งอยู่บนสวนป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะ เธอพร้อมที่จะหล่อเลี้ยงและก็ให้กำเนิดสรรพสิ่งพร้อมที่จะดูแลคนของเธอได้อย่างดีนะคะ ในความหมายของความรักไพ่ใบนี้นะคะ ในความหมายของความรัก อาจารย์มองว่าเป็นใบที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นความรักที่สมบูรณ์ราบรื่น เรียกได้ว่าพร้อมให้กำเนิดสิ่งใหม่ๆ ชื่นมื่นนะคะ โดยเฉพาะไพ่ถ้าเป็นตัวแทนผู้หญิงด้วยแล้วนะคะ ก็จะหมายถึงว่าอีกฝ่ายนั้นมองว่าคุณนะคะ เหมือนจักรพรรดินีนะคะ ผู้อยู่สูงทีเดียวนะคะ แต่ก็เสียบางทีเขาอาจจะมองคุณอยู่สูงเกินไป แต่คุณก็ดูแลเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ ในกรณีที่ผู้ชายถ้าถามว่าผู้หญิงคนนี้คิดยังไงกับตนนะคะ แล้วได้ไพ่ใบนี้โผล่ขึ้นมาจะบอกได้ว่าคุณยอมเธอหมดทั้งใจเลยล่ะค่ะ แล้วก็เธอก็รู้ เธอก็รู้ว่าเธอมีค่าสำหรับคุณ ซึ่งคุณก็รู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าจะมองในข้อเสียก็อาจจะเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงเหมือนกัน เธอสามารถแบ่งความรักการดูแลให้กับทุกคนได้ ดังนั้นจึงบอกได้ว่ายากที่เธอจะชอบคุณหรือไม่นะคะ เธออาจจะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า อยู่เหมือนกันอะไรก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณในกรณีที่คุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะพบเจอกับผู้หญิงที่มีความเป็นแม่สูง เป็นคนที่ดูแลคุณได้อย่างสมบูรณ์อย่างดีเนาะ คนที่เข้ามารักเธอก็จะยอมเธอทั้งกายและก็ใจนะคะ ต่อมานะคะมาดูไพ่ใบที่สี่นะคะ ก็คือไพ่บทสรุปนะคะ คุณได้ The Tower นะคะ เป็นไพ่หอคอยที่สร้างอยู่บนยอดเขาอันไม่มั่นคงเนาะ และก็โดนฟ้าผ่าพังทลายลงมาสองคนกระโดดหนีตายลงมาจากหอคอยนะคะ โดยไม่แน่ใจว่าเบื้องล่างเป็นพื้นดินหรือพื้นน้ำเนาะ ในความหมายของความรักนะคะ อาจเรียกได้ว่าความรักของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในอย่างกระทันหันนะคะ จะมองได้เป็นในสองแง่ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือว่าทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมองว่าคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ความสัมพันธ์อาจเริ่มมาได้ไม่ดีหรือไม่มั่นคงอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เช่นมีนัดก็อาจจะมีการยกเลิกนัดกระทันหัน ความสัมพันธ์ไปได้ดีก็อาจจะกลับไปแย่ได้อีกครั้งก็ได้ หรือว่าความสัมพันธ์ที่แย่ก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปได้ดีด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับความหมายที่ดีของไพ่ใบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เช่นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอยู่ดีก็อาจจะดีขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว หรือความสัมพันธ์แย่ทำให้ต้องเครียดกังวลความกังวลนั้นก็อาจจะพังทลายหายไปหมดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอติอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ